สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้ AI เพื่อการวิจัยนะครับ ปัจจุบันนี้ AI ได้มีบทบาท ทางด้านการวิจัยเป็นอย่างมากนะครับ และเราก็สามารถนำ AI มาใช้เพื่อการวิจัย ได้อย่างมากมายครับ ประโยชน์อันดับแรกก็คือ มันจะทำให้ประสิทธิภาพของงานวิจัยเรา มีมากขึ้น นะครับ อันที่สองมันจะช่วยทำให้การทำงานวิจัยได้ไปอย่างรวดเร็ว เพราะเราสามารถ ค้นคว้าหรือให้ AI เนี่ย สืบค้นข้อมูลให้เราได้อย่างรวดเร็วนะครับ จากแหล่งข้อมูล ต่างๆนะครับ แล้วจะทำให้เราก็ได้ค้นพบความรู้ใหม่ด้วย รวมทั้งเราก็จะได้สร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้ด้วย AI ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็สามารถนำความรู้จาก AI ไปสร้างสรรค์งานวิจัยได้อย่างมีคุณภาพครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ